สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นต่อจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหลังสหรัฐนะคะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบเกือบ 40 ปีติดตามการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเฟดในวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคมนี้โดยมีการคาดการณ์ว่าเฟดนะคะจะส่งสัญญาณในการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินในการประชุมครั้งนี้โดยเฉพาะช่วงเวลาของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งคาดว่าจะเริ่มปรับขึ้นในปี 2565 ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการไว้และติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรป ECB และธนาคารกลางอังกฤษ BOE ด้านเงินบาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.49 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,250 บาทขายออก 28,350 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,742 บาท 80 สตางค์ขายออก 28,850 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับลดลงไป 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะทางสมาคมค้าทองคำจะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ